แล้วก็เดี๋ยวดูภายในว่ามีฝุ่นอะไรไหมนะครับเพราะเดี๋ยวยิงแล้วจะติดขัดนะครับนำโบหรือ nozzle ออกมานะครับเพื่อจะเช็คลูกสูบนะครับว่ามันแห้งไหมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราจะยิงอ่ะให้มันมีน้ำมันหล่อลื่นอ่ะ หล่อลื่นมันนิดหน่อยเพราะว่าเราจะยิงทดสอบนะครับเดี๋ยวเราตอนเก็บเราจะต้องเช็ดทำความสะอาดอยู่แล้วนะครับแล้วก็โบมันนะครับนี่ดู หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสบายผมมาอีกแล้ววันนี้นะครับก็เป็นวันหยุดสบายอีกหนึ่งวันของผมนะครับก็หาเรื่องทำนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นกิจวัตรของผมเนาะผมอ่ะเป็นสายเก็บอย่างเดียวนะครับเล่นน้อยมากเอามายิงน้อยมากนะครับนานๆทีผมก็จะมาเช็ค test แล้วก็เก็บแต่ก่อนที่จะเช็ค test อะครับไอของเล่นพวกนี้ครับเราต้องทำการหล่อลื่นดูมันก่อนนะว่ามีฝุ่นมีอะไรไหมติดขัดไหมนะครับคือการเก็บบีบีกันมันก็จะมี2แบบเนาะซื้อใส่กล่องอ่ะแบบหรือใส่กระเป๋าแล้วก็ใส่ตู้แขวนโชว์นะครับทีนี้เนี่ยผมประเภทใส่ตู้กับแขวนโชว์เนาะฝุ่นแล้วมันจะจับเยอะกว่าพวกที่ใส่กระเป๋าแต่ผมก็จะดูแลพวกนั้นเป็นประจำอยู่แล้วนะครับทีนี้เนี่ยนานๆทีผมจะมาเช็ค test ลองทดสอบดูว่ามันยังใช้ได้ปกติไหมก็ผมก็จะทำไล่ๆมาเนาะไม่ได้ทำครั้งเดียวครับก็ว่างก็จะทำไล่ๆมารอบนี้ก็จะถึงไอ้4ตัวนี้แหละที่ผมเลือกมานะครับเป็นตัวที่อายุอานามมากเลยนะครับก็คือจะมีประเภทปืนยาวอัดแก๊ส2กระบอกและปืนสั้นอัดแก๊ส2กระบอกนะครับที่มาทำวันนี้นะครับซึ่งผมอาจจะขอแบ่งเป็น2 part นะได้ไม่ยาวเว่นเวอร์นะครับเอาแบบสั้นๆกระชับกระชับเพื่อจะได้เข้าใจง่ายๆเนาะเริ่มจาก part นี้เป็นปืนยาวก่อนแล้วกันนะครับเป็น bbgun ประเภทปืนยาวอัดแก๊สนะครับตัวที่จะมาทำวันนี้ก็คือจะมีโมเดล AKM จากค่าย GSK ไต้หวันตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็นโมเดล Mark 8 Mod 1 GSK ไต้หวันเช่นเดียวกันนะครับวิธีการที่จะมาทำนะครับพอเราเอา bbgun มาเราก็ต้องเอา magazine คู่มาด้วยนะของ AKM ผมจะมี2ตัวนะครับ Mark 8 ก็จะมี2ตัวเช่นเดียวกันนะครับก็จะมาทำคู่กันเพราะว่าจะเล่นไปคู่กันก่อนอื่นที่ผมจะเอามารักษาบำรุงรักษาดูแลเนี่ยผมจะเช็ค test ก่อนนะครับก็คือเราต้องดูก่อนนะฝุ่นเป็นยังไงบ้างมีฝุ่นอะไรไหมเราก็ต้องเช็ดนี่ผมเช็ดภายนอกเรียบร้อยละแล้วก็เดี๋ยวดูภายในว่ามีฝุ่นอะไรไหมนะครับเพราะเดี๋ยวยิงแล้วจะติดขัดนะครับเราก็ ตรวจสอบนะครับ ว่างเปล่านะครับไม่มีอะไรนะแล้วก็ถอดออกมาดูนะครับ นี่ภายในมีฝุ่นอะไรไหมนะครับแล้วก็นำโบหรือ nozzle ออกมานะครับเพื่อจะเช็คลูกสูบนะครับว่ามันแห้งไหมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราจะยิงอ่ะให้มันมีน้ำมันหล่อลื่นอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวบางทีมันติดขัดนะครับตรงยางสูบนี่นะครับก็คือหล่อลื่นมันด้วยซิลิโคนเหลวแบบนี้ก็ได้หรือจะใช้ซิลิโคนอย่างนี้ฉีดก็ได้นะครับฉีดไปให้มันอันนี้ครับรอบนะครับแล้วก็ ให้มันหล่อลื่น จุดขยับอ่ะแต่อย่าฉีดเข้าไปในปากนี่นะครับเดี๋ยวมันเข้าไปเคลือบนะแล้วเวลาออกมากับแก๊สมันจะทำให้ลูกมันลื่นได้ยาง hop มันลื่นได้นะครับฉีดเวลาเก็บนานๆได้นะครับอย่างตอนที่พอเช็ค test เสร็จเนี่ยทำความสะอาดแล้วก็ฉีดเก็บได้นะครับแล้วก็ฉีดชุดนี่มันนะครับเพราะว่ามันต้องมีการขยับนะครับแล้วก็ดูภายในนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างแห้งไหมนะครับอันนี้ยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นะเพราะว่าผมฉีดไว้หลายเดือนแล้วตอนนั้นก็ยังอยู่ดีเลยแพนโดนี่ดีนะครับนี่หยอดที่ชุดยิงนะครับแล้วก็ดู ในท่อในเป็นไงสกปรกไหมมีฝุ่นไหมท่อในยังเนียนอยู่นะครับติ่งก็ไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรนะโอเคอันนี้ถือว่าโอเคเรียบร้อยนะครับเราก็ประกอบนะครับ ประกอบ AKM เรียบร้อยนะครับในส่วนของเจ้าตัว Mark 18 GSK ก็วิธีการเดียวกันนะครับแต่มันจะเป็นคนละโมเดลเท่านั้นเองนะครับของเจ้าตัว Mark 18 นะครับเราก็ take down มันออกมานะครับก็คือถอดนี่ pin มันนะครับแล้วก็ take down มันออกมาอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็ถอดโบมันออกมานะครับก็ดูฝุ่นดูอะไรตามปกติภายนอกผมเช็ดแล้วเช่นเดียวกันนะครับโอ้นี่ที่ฉีดไว้ยังดีอยู่เลยเนาะเราก็ฉีดหล่อลื่นมันนิดหน่อยเพราะว่าเราจะยิงทดสอบนะครับเดี๋ยวเราตอนเก็บเราจะต้องเช็ดทำความสะอาดอยู่แล้วนะครับแล้วก็โบมันนะครับนี่ดูตรงยางเนี่ยยางที่มัน ยางสูบอะที่มันต้องเสียดสีครับแล้วก็ฉีดซิลิโคนเข้าไปฉีดบริเวณที่มันวิ่งอะครับหล่อลื่นเนาะแล้วก็ตรงนี้ฉีดเข้าไปนะครับ ให้มันหล่อลื่นเวลามันวิ่งทำงานนั่นเองนะครับเช็ค buffer ลื่นไหลดีนะครับ ยาง hop ไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรนะดูท่อโอ้โหใส่วิ่งเลยโอเคผมปิดไว้ไงมันก็เลยไม่มีฝุ่นเข้านะครับกรอบคืนนะครับแล้วก็ดูในส่วนอุปกรณ์ที่ติดตั้งนะครับอย่างตัวนี้ผมติดตั้ง scope ยิงไวกับ dot เฉียงไว้นะครับ ดูไฟเป็นไงไฟยังติดดีนะครับไอ้พวก dot พวก scope ที่ใช้ถ่านแบบถ่านกระดุมแบบนี้ ที่ใส่ถ่านกระดุมอ่ะอันนี้สามารถใส่คาได้นะมันไม่ค่อยไม่มีน้ำอ่ะมันจะแห้งของมันเองแต่ถ้าเกิดเป็นก้อนอย่าง CR 123A หรือว่าที่เป็นก้อนๆอ่ะให้ถอดออกนะเดี๋ยวมันเสื่อมเสียนะครับที่เป็นถ่านชาร์จผมก็เหมือนกันนะมันจะมีน้ำไหลมันจะเป็นระบบอีกระแบบหนึ่งครับ save ไว้ดีกว่าถอดออกดีกว่านะครับส่วนไอ้ dot เฉียงนี่ก็ ติดนะไฟยังใช้ได้อยู่โอเคแล้วก็นี่โอเคอ่ะเรียบร้อยตัวนี้สมบูรณ์นะครับตัวปืนพร้อมเช็คทดสอบนะครับมาดู magazine ตัวนี้เป็น ของ AKM นะครับยังแข็งอยู่นะครับวาล์วยังแข็งอยู่ของ Mark 18 ก็วาล์วยังแข็งอยู่วาล์วยังแข็งอยู่ทั้งคู่ทั้ง4ตัวนะครับฉีดซิลิโคนหล่อลื่นจุด3จุดตามปกตินะครับแล้วเราก็อัดแก๊สดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ อัดนิดเดียวพอไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่าเราเช็ค test นิดเดียว ไม่รั่วนะครับเฮ้ยไม่รั่วไม่รั่วยังอยู่ดีเลย ตัวนี้ล่ะ ไอตัวเนี้ยอัดแม็กปืนยาวมันจะฟู่ๆอย่างเงี้ยมันเหมือนก็มันเล็กอย่างเงี้ยก็ไม่รู้อ่ะไม่รั่วไม่รั่วนี้แม็ก AKM ผ่านไม่รั่วแม็ก Mark 18ไม่รั่วไม่รั่วโอเคตัวนี้ เนี่ยเวลากดต้องกดให้แน่นเลยนะครับให้แรงเลยเพราะว่าผมว่าหัวมันเล็กแน่เลยอ่ะอันนี้ก็ไม่รั่วนะครับอ่ะต่อไปมาลองเช็ค test ดูนะครับว่าจะยิงได้ปกติไหมนะครับผมใช้ลูกนี่ครับบรรจุแล้วนะของ GSK ต้องใช้หัว speed แบบนี้นะหัวโหลดอย่างนี้นะครับอัดเพียงนิดเดียวนะครับเฉียงเฉียงหน่อยนะครับอัดไว้เพียงหน่อยนึงนะครับนี่ นิดเดียวพอ ลองดูเบื้องต้นนะครับโอเคลองเจ้า GSK AKM กันก่อนเลยนะครับนี่ บรรจุ magazine ต้องลงให้ตรงนะครับแล้วก็ปรับไปที่ semi นะครับแม็กแรกจะลอง semi เนาะ โอเค ลูกหมดนะครับมันจะตัดการทำงานนะครับนี่ สมบูรณ์นะครับยิงได้แน่นนะครับ ไม่ติดขัดนะโอเคต่อไป full auto ให้ดูนะครับ แต่เวลาใส่ต้องให้มันไอ้นี่นะผมชอบใส่ไม่ค่อย จะไอ้นั่นเลยบางทีมันจะไม่ยิงไม่ออก อ่ะ full auto นะครับ โอ้โห ลูกหมด ตัดการทำงานนะครับเรียบร้อยนะครับโอ้โห แน่นนะครับทำงานได้เรียบร้อยนะครับ test ตัวนี้สมบูรณ์นะครับต่อไปตัว Mark 18 Mod 1นะครับ GSK เช่นเดียวกันบรรจุ magazine นะครับ แม็กแรกเป็น semi นะครับ ลูกหมด โบะค้างทำงานตามปกตินะครับแม็กที่2 full auto ให้ดูนะครับ ลูกหมด โบะค้างทำงานตามปกตินะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับการ test สมบูรณ์นะครับตัวปืนทำงานได้ตามปกติแม็กแก๊สไม่รั่วนะครับทีนี้มาเก็บหลังจาก test เสร็จแล้วนะครับการเก็บนะครับมันก็จะทำความสะอาดไม่เยอะไม่เหมือนที่เราไปยิงเล่นลงสนามหรือยิงเล่นแบบเยอะๆนะครับเราก็ทำเพียงแค่เล็กน้อยนะครับคือถอดออกมาเพื่ออะไรก็เมื่อกี้เราถอดแล้วถอดออกมาเพื่อดูด้านในว่ามันมีเศษพลาสติกของลูกเข้าไปติดอะไรไหมนะครับเราจะได้เอาออกนะครับถ้าไม่มีก็แค่เช็ดทำงานพอนะครับอันนี้เมื่อกี้เราฉีดซิลิโคนแล้วนะเราไม่ต้องฉีดอะไรเพิ่มเติมเยอะละดูแค่ตรงที่มันจะแห้งแล้วเราก็ดูถ้ามีเศษพลาสติกหรือเศษอะไรอย่างเงี้ยจากลูกอ่ะที่เราทดสอบเมื่อกี้แล้วก็เอาออกนะครับแล้วก็ดูภายในท่อมีอะไรไหมถ้ามันใสกิ้งมีฝุ่นอะไรก็เรียบร้อยไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเกิดจะทำความสะอาดมันต้องใช้ไม้แยงลูกแบบนี้แล้วก็ใช้ผ้าแบบนี้นะครับแหย่เข้าไปอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยทำความสะอาดมันนะครับตรงนี้ไม่มีอะไร เรียบร้อยนะครับ ดูชุดยิงมีฝุ่นอะไรไหมเศษพลาสติกไหมที่เรายิงเมื่อกี้ไม่มีโอเค แล้วเราก็ฉีดหล่อลื่นเก็บไว้ ผมนานเล่นน้อยนานๆเล่นทีผมจะฉีดซิลิโคนไว้ที่ยางด้วยเพื่อรักษามันนะครับ เล่นบ่อยๆนะครับเพราะห้ามฉีดนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ลื่นนะครับ ตัวนี้ก็ดูเช่นเดียวกัน มีเศษพลาสติกบางทีมันจะมีเศษนะ ถ้าไม่มีก็เก็บได้เลย ฉีดเก็บได้เลย เล่นบ่อยๆ อย่าฉีดเหมือนเดิมนะครับในนี้ผมเล่นน้อยผมฉีดนะ ผมเก็บ โอเค อันนี้ยังลื่นอยู่น้ำมันเมื่อกี้เราใส่ไปไม่เป็นไรครับ แล้วเราก็เก็บนะครับ นี่ แค่นี้เองเรียบร้อยแล้วการเช็ค test การเล่นการทดสอบโอเค แล้วก็ตรวจดูไฟ dot scope ว่าปิดเรียบร้อยไหมนะครับ ปิดเรียบร้อยไหมโอเค อันนี้เรียบร้อยนะ ต่อไปนะครับก็เป็นเจ้าตัว AKM นะครับ AKM จะง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่ามันถอดง่ายนะไม่มีอะไรเยอะดูตัวโบ๊ะก่อน มีเศษฝุ่นไหมไม่มีฉีดซิลิโคนเก็บตรงนี้ แล้วก็ในนี้สำหรับคนที่เก็บนานนะครับ ถ้าเก็บไม่นานอย่าไปฉีดนะ เดี๋ยวมันยิงแล้วมันจะติดลื่นนะครับ ในนี้มีเศษพลาสติกหน่อยนึง เศษลูกอ่ะ ให้เราสะกิดออกนะครับ โอเคสะกิดออกหน่อยๆนะครับ เรียบร้อย ฉีดซิลิโคนเก็บแค่นั้นพอ ผมเล่นน้อย ผมฉีดใน hop ไว้ เรียบร้อยตัวปืน AKM นะครับในส่วน magazine นะครับ ก็ไม่มีอะไรก็ทำความสะอาดเช็ดปกติทั่วไปแล้ว แล้วก็ฉีดไว้ที่3จุดตามปกตินะครับ ทั้ง4แม็กนะครับ เหมือนกันเนาะมันเหมือนกันนะครับ แค่นี้เองก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการเช็ค test ทดสอบบีบีกันประเภทปืนยาวอัดแก๊สนะครับทำเหมือนกันทุกยี่ห้อนะครับ เก็บแล้วแต่เพื่อนๆเก็บจะยังไงก็ตามนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เป็นไอตัวยาวแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้า part 2เป็นตัวสั้นแล้วกันนะครับ จะได้ละเอียดละเอียดหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้เล็กน้อยผมว่าจะเบื่อเพื่อนบ้างผิดพลาดในนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ